สวัสดีค่ะ เชิญทานข้าวก่อน
นี้ ผมขออนุญาตกล่าวคำ อวยพร
ท่านนายกองเอกดรปิติธร รัชโลไทย และคณะปรี รู้สึก เป็นเกียรติและยินดีอย่างเพราะในวันนี้ ที่กาญจนบุรีเอง รวมทั้งท่านรองประธานท่านประสงค์ ผมนอกจาก จะได้จากราชประชาที่ข้างโรงแรมนี้ก็มีปลาเยอะแต่ไม่ใช่โรงแรมจับปลาเดี๋ยวนี้นะครับหมาย
ในนามของคณะผู้จัดการประชุมและผู้เข้าร่วมประชุม เพื่อทบทวนติดตามและพัฒนาเอกลักษณ์โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ การประชุมนี้ใช้เวลาสามวันครึ่งตั้งแต่วัน
จังหวัดนะครับ กับคณะวิทยากรแล้วก็ เอ่อเป็นเพื่อนคุณพ่อ เมื่อเช้านี้ก่อนออกมาก็เจอท่านขวัญ ตอนหนึ่งคนเนี่ย หนึ่งชุด ถูกไหมครับ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ช่วยตอบผมหน่อยสิบ เอ็ด อันเนี้ยจะมีปัญหาไม่สามารถซื้อได้ในราคาที่ผมซื้อ เพราะมันมีระเบียบราชการอยู่ผมโทรถามท่านครั้งแรก ท่านถึงไหนแล้วครับรังสิต พอถาม กับกางเกง หนึ่งชุดนะครับ จะบริหารยอดยากหรือ พวกผมบริหารกันยาก